อ่ะพีพีจ๋า
ครับ
อีเวนท์ที่คุณเฝ้ารออยากเห็น PPKrit อาบน้ำกลางห้าง
ก็เป็นเอ่อฝันที่ไม่กล้าฝัน ครับผมก็วันนี้ก็ได้มาอาบน้ำกลางห้าง ก็ดีใจมาก ๆ ที่ทาง Shower ShowertoShower นะครับผมให้โอกาสพีได้มามาอีเวนต์นี้นะครับผมได้มาเจอกับแฟน ๆ ทุกคนด้วย
เตรียมตัวยังไงพีพี
ก็ก่อนอื่นเลยออกจากบ้านก็ต้องใช้ ShowertoShower ก่อน
ซ้อมอาบน้ำขนาดไหนซ้อมมา
สูตรสีเออสูตรสีเหลือง เพราะว่าเป็นส่วนตัวชอบแบบกลิ่นน้ำผึ้ง
เออซ้อมไหมจังหวะอาบน้ำเมื่อกี้กลางห้างซ้อม
ไม่ได้ซ้อมเลยตอนเปิดประตูพี่ก็ตกใจเหมือนกันครับว่าเอ้าเปิดแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขินไหมคะเขินไหมเขินไหมอาบน้ำกลางห้าง
เกิน เกิน
เขินนิดนึงเขินนิดนึงครับ เพราะว่าก็ปกติเราเราก็เห็นแบบเหมือนพี่ๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็มีอีเวนต์อาบน้ำกลางห้างแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเอ้ยจะถึงคิวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
present ชุดวันนี้นิดนึงค่ะยังไงคะ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมก็เป็นแบบสูตรอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย เออแต่ข้างในไม่ธรรมดานะเออ
ข้างในเออไม่ธรรมดานะ
เซ็กซี่นะ
ความเซ็กซี่
มันมันก็มีความเป็นเกล็ดอะไรอย่างงี้นิดหน่อยอย่างเงี้ยครับผมค่อนข้างเจ็บ
เออเป็นปลา
นะ
เออ เห็นพอเห็นตัวเองในกระจกดูรู้สึกไหมว่าตัวเองเซ็กซี่
รู้สึกเออก็โอเคครับผมก็ก็รู้สึกว่าเออก็ถ้าอยากได้แบบโจทย์มาคืออาบน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็อยากให้มันลิงก์กับความเป็น bubble ด้วยความเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยความพริ้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเลือกเป็นเสื้อตัวนี้มาครับผม
อืม
พี่สไตลิสต์เลือกหนูไม่ได้อยากใส่อะไรอย่างงี้
เรามีคอมเมนต์เข้าไปไหมบอกเขาเลือกมาให้ว่าไอ้ชุดเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาช่วย
เราก็บอกว่าแบบ ขอเปิดหลังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบโจทย์มันคืออาบน้ำไงครับเดี๋ยวมันปิดข้างหน้าแบบปิดข้างหลังด้วยแล้วเดี๋ยวแบบ คนไม่เข้าใจว่าเอ้ยเราอาบน้ำ
อืม
เห็น reaction แฟนๆเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเสียงกรี๊ดคือแบบลั่นห้างอะ
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆก็มา support กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพอแฟนๆรู้ว่าเราจะมาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็แบบเออมาคอยดูอะไรเงี้ยครับผมก็น่ารักดีครับ
และคุณชื่นชมความสามารถในการ present ตัวแบรนด์สินค้าของพีพี
ก็ต้องขอบคุณ ShowertoShower อีกทีครับผมที่เชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวพีด้วยครับผมที่เลือกพีมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ด้วยครั้งนี้ครับก็รู้สึกว่าดีใจมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานกับทาง ShowertoShower แล้วก็ตัวพีเองพีได้มีโอกาสเอ่อติดตาม ShowertoShower เนี่ยตั้งแต่เด็ก ๆ อยู่แล้วอย่างเงี้ยอย่างคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยก็จะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วครับผมก็ดีใจมาก ๆ ครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของครอบครัว ShowertoShower ครับ
แต่ครึ่งปีที่ผ่านมา PPKrit ฟาดพรีเซนเตอร์ไปเยอะมากเลยนะ
อ๋อไม่รู้อ๋อ
นับนับนิ้วหน่อยเร็วนับนิ้วหน่อยนับนิ้วหน่อยเท่าไหร่ละ
อย่ามาหมดนับนิ้วหน่อยเร็ว หลายหลายหลายคนคำนวณให้ว่าเกินร้อยล้านแล้วนะ
อ๋อ
ที่จริงมันรู้สึกว่ามันเยอะอะไรไปถึงแบบขนาดนั้นไหม
มันมันไม่พี่จำเลขไม่ได้ครับผมช่วงนี้นับเลขไม่เก่ง
ทำไมร้อนน่ะทำไมร้อน
ขาดอะไรบ้างดีกว่า
อะไรนะครับ
ขาดอะไรบ้างนะตอนนี้
ขาดอะไรบ้างในตัวที่ยังไม่รับจ้า
ก็หลายอย่างนะฮะอืมก็
ยังเหลือใช่ไหมพื้นที่บนตัว
เหลืออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ยังเหลืออยู่ครับ อยากได้รายละเอียดก็ติดต่อผู้จัดการได้เลยครับ
ทำงานหนักอะไรขนาดนี้พีพีเป็นหนี้เหรอ
วัยวัยรุ่นสร้างตัว
อ่า
อ่า
จริงๆร้อยล้านที่ว่าเนี่ยจริง
เออ
ร้อย
ไหมคะ
จริงไหมจริงไหมหลายคนคำนวณให้ว่าถึงแล้วอะ
อืมจำไม่ได้อ้าปวดหัว ก็ ทำงานหนักแล้วครับผมคือพี่ว่าจริงๆแล้วพอด้วยวัยด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเรายังมีแรงอยู่เรายังพร้อมที่จะทำงานตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยก็หลายๆงานอ่ะอย่าง
เออนั่นนะ
shower to shower อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพี่ด้วยเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเอ้ยวันหนึ่งเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นครีมอาบน้ำเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นอาจจะเป็นรองพื้นหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจครับถือว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าที่ที่เราได้มาทำงานร่วมกับแบรนด์ต่างๆด้วยครับผม
แต่หลายแบรนด์ความงามเชื่อมั่นในตัวพีพีมากเลยนะในการ difference สินค้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องขอบคุณแบบลูกค้าทุกคนมากกว่าครับผมที่ที่เชื่อมั่นในตัวพีด้วยแล้วก็จริงๆเราพอเราได้โจทย์มาอย่างเงี้ยว่าโอเคสินค้าไหนเหมาะกับเราไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยพี่ก็จะเป็นคนเลือกก่อนตลอดว่าอันนี้อาจจะไม่เหมาะนะอันนี้อาจจะเหมาะนะอะไรเงี้ยครับผมเพื่อให้มันเข้ากับตัวเราด้วยเราจะได้ blend in กับสินค้านั้นๆที่เราต้องการจะ present ได้ด้วยครับ
ที่รอที่ยังไม่เปิดตัวค่ะมีกี่ตัวตอนเนี้ย
อ๋อปวดหัว ก็ที่จริงก็ยังมีครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันครับว่า เอ่อสินค้าที่เหลือจะจะที่กำลังจะเปิดตัวได้มีอะไรอยู่บ้างครับ
อย่างตัวพี่พีรู้สึกยังไงบ้างหลายสินค้าปกติเขาจะใช้ผู้หญิงเนาะพอทีเนี้ยมาเป็นเรามันเป็นจุดเปลี่ยนใหม่ๆของการตลาด
เขาเป็นเรา เป็นจุดเปลี่ยนของการตลาด
จริงๆรู้สึกดีใจมากกว่าครับผมที่แบบเหมือนเออเขาเชื่อมั่นในตัวพีด้วยเชื่อมั่นแล้วมองเราในใน ในความสามารถหรือว่าในการ represent สินค้าของเขาได้ดีด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจที่หลายๆแบรนด์ให้โอกาสพีมากกว่าครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพีด้วยที่ที่จะได้มาทำงานได้เจอทีมใหม่ๆได้เจอลูกค้าใหม่ๆได้เจอหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนเขามองว่าพีพีคือจุดเปลี่ยนทางการตลาดในบ้านเราเลยนะ
ก็
สำหรับสินค้าความงาม
ขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณที่ที่แบบเออเหมือนแบบมองเราเออเป็นบางคนก็อาจจะมองเราแบบเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่าเป็นแบบไอดอลอะไรก็ตามขอบคุณแล้วกันครับที่
มี
ตัวพี่เองสามารถเป็น inspiration ให้กับหลายๆคนได้ด้วยครับ
มีตัวไหนที่จะเซอร์ไพรส์มากขึ้นไปอีกไหมแบบโหตัวนี้พีพีหรออะไรอย่างเงี้ย นะ
กำลังคิดอยู่ไหม ก็ก็มีครับก็มีก็มีเราจะรอติดตามแล้วกัน
มีเราเปิดตัวแบบกี่ตัวคะนับนิ้วไหวไหมอะไรอย่างนี้ไหม
เราเปิดตัวกี่ตัว
อ่ะลืม
ประมาณ สี่หมื่นกว่าตัว
อันนี้พาดหัวแล้วนะอันนี้พาดหัวแล้วนะ
พาดหัวพาดหัวเลยเหรอสี่หมื่นตัวเลยเหรอ ถ้าพาดหัวอย่าเข้าใจผิดนะมันเป็นโจ๊กนะครับ
เมื่อกี้ที่พี่แบบร่วมงานกับพีพีเขาชื่นชมพีพีมากเป็นยังไงบ้างคะพอฟังแล้วแบบ
ครับ อะไรนะครับ
เมื่อกี้ที่เอ่อพี่พี่ผู้บริหารนะคะเขาชื่นชมพีพีมากได้ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับตัวพีเป็นไงบ้างเวลาฟังแล้วพี่เขาแบบว่าเออ
โอ้ปลื้มใจเหมือนกันครับผมรู้สึกว่าเออจริงๆแบบเหมือนเหมือนตัวเราเองเราก็ไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่า เราจะเดินทางมาตรงนี้เหมือนกันครับผมเพราะว่าอย่างอย่างที่พี่เคยบอกว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้พี่เป็นเด็กขี้อายมากพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไม่ self ในสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะเดินทางมาตรงนี้แล้วก็มีคนที่รักและก็ชื่นชมเรามากขนาดนี้เหมือนกันครับ
ปีทองของเราเลยใช่ไหมคะปีเนี้ย
เออเป็นปีดีแค่ครึ่งปีก็ทุกคน
คิดว่าเป็นปีนี้เป็นปีทองของเราเลยใช่ไหมคะพี่พี
ก็ขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
มีมีเคล็ดลับอะไรไหมอะในการแบบเอ้ย
อ่า
ปีนี้แบบ
พี่ก็จะกลับบ้านไปสวดมนต์นิดหน่อย
อ่าสวด สวดมนต์หน่อย สวดมนต์ก็มา
ดื่มน้ำเยอะๆ
เอ อ
อันนี้เคล็ดลับของการได้งานเยอะเหรอมีงานเยอะเหรอ
ก็เคล็ดลับของการได้งานเยอะเหรอครับ
เออ
อ่าฮะ
ถามผู้จัดการแล้ว
อ่าผู้จัดการเออ
ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
เออ present สินค้า
เวลาเราได้โจทย์อะไรมาเราก็ทำการบ้านกับมันก่อนแล้วก็ตั้งใจและลงมือทำกับสิ่งนั้นให้ดีที่สุดครับ
ส่วนมนต์แล้วมีไปทำพิธีอย่างอื่นไหม
ไม่ ไม่ไม่ค่อยเป็นสายนั้นครับผม
เออไม่ไม่ใช่สายนั้น
เป็นเพราะผู้จัดการมูแทนหรือเปล่า
แล้วพี่ทำจิตใจให้ผ่องใส
อ่า
ต้อนรับทุกสถานการณ์ครับผม
เออ
อ๋อ
อ่ะโอเคนะโอเคครับ
อ่ะพี่กล้องนี้ครับ